ตอนนี้ถอยรถออกแล้วครับ ดู ลองดูอยู่ครับ ทำอะไร
ตั้งคาร์ด
นานไหม นี่ครับคาร์ดที่ทำนี่ มีแอร์ต้องแอร์เย็นแน่เลยครับคลิปนี้มันก็มีหลายคลิปหน่อยนะครับคันนี้ มีตุ๊กตานิสลินด้วยครับ ลองนั่ง36ดูดิ ลองนั่ง36ดูครับทุกคน
ขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
จะไปลงตรงไหน
เนี่ย ลองก็ทำ สัมชายด้วยนะจัดสัมชายด้วยนะ
โดนบ่นเปล่า
ไม่เดิน นั่ง36มันก็นิ่มดีนะ <laughs> นิ่มดีมากเลยครับ
ลงตรงไหน
ก็แง่เนี่ยนั่นงั้น แค่นั้นผมลงแล้วนะครับครับครับ
บายไว้เจอกัน
ครับจะทำได้ด้วยนะ
ครับ
จะทำได้หน่อยดิ โอ้ เสียงโบหอมมากเลยครับกันนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เรื่องตีต้องขอตัวกลับบ้านแล้วครับโอเคครับ